ข่าวต่างประเทศนะคะ ไปติดตามการเมืองในพม่าค่ะ ภายหลังจากที่จัดให้มีการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดพม่าเตรียมเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ โดยมีการคาดการณ์ว่าพลเอกอาวุโสตันฉ่วยนั้นจะนั่งตำแหน่งประธานาธิบดีค่ะ และพร้อมที่จะส่งผู้นำทางทหารนั้นยึดครองเก้าอี้รัฐมนตรีสำคัญค่ะ สำนักข่าวอิราวดีอ้างแหล่งข่าววงในรัฐบาลพม่าในกรุงเนปิดอร์ระบุว่าพม่าจะเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสอง ปี โดยพลเอกอาวุโสตันฉ่วยจะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของประเทศ และพลเอกอาวุโสทินอองเมียงโอ เสนาธิการกองทัพพม่าจะเป็นรองประธานาธิบดีคนที่หนึ่ง ส่วนรองประธานาธิบดีอีกหนึ่งคนนั้นจะมาจากผู้แทนของชนกลุ่มน้อยอย่างไรก็ตามพลเอกอาวุโสหม่องเอ ผู้นำอันดับสองของพม่าจะเกษียณอายุและไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลใหม่เนื่องจากปัญหาสุขภาพค่ะ
ตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลใหม่ของพม่านะคะล้วนแล้วแต่ถูกยึดครองโดยนายทหารคนสำคัญ เช่นพลเอกฉ่วยมานผู้นำทหารอันดับสามก็จะเป็นประธานรัฐสภา ซึ่งมีบทบาทสูงยิ่งตามรัฐธรรมนูญปี สองพันแปด นายกรัฐมนตรีเต็งเส่งนะคะก็จะดำรงตำแหน่งเดิมต่อไป ในฐานะประธานพรรค ยู เอส ดี พี พรรคการเมืองอันดับหนึ่งที่เป็นตัวแทนของคณะทหาร เช่นเดียวกับตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมมหาดไทย รวมทั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบกล้วนแล้วแต่เป็นคณะนายทหารชุดที่ปกครองพม่าอยู่ในปัจจุบัน นอกจากการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติแล้วนะคะ รัฐสภาท้องถิ่น สิบสี่ แห่ง พร้อมทั้งมุขมนตรีแห่งรัฐ ก็ได้มีการกำหนดตัวบุคคลไว้เรียบร้อยแล้ว โดยจะเปิดประชุมพร้อมกันในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีนะคะ
อย่างไรก็ตามสำนักข่าวของพม่าระบุว่าถึงแม้จะได้รับข้อมูลการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ แต่การจัดสรรอำนาจภายในพม่าก็มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา โดยคนที่ตัดสินใจมีเพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือพลเอกอาวุโสตันฉ่วย แหล่งข่าวทางทหารในกรุงเนปิดอร์ยังเปิดเผยด้วยว่าพลเอกอาวุโสตันฉ่วยเคยพูดกับคนใกล้ชิดว่าเขาต้องการเกษียณอายุและพักผ่อน แต่ภรรยาบุตรสาวและครอบครัวของเขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียอำนาจค่ะ